สวัสดีครับอีสานร้อยแปดพันเก้าครับสวัสดี FC ครับ ทางบ่แม่น FC ทุกๆท่านครับ มื้อนี้ มีโอกาส เจอกับ พญาคางคกครับ ร้องออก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  จับมาร้องออกออกเกิดเลยเสียมาให้พี่น้องได้เบิ่ง เลขเบิ่งโชคลาภนำกันครับ งวดที่แล้ว งูเข้าบ้านเนาะครับ38พี่น้องเห็นบ่ งูมาเข้าบ้านครับ ลูกน้องมันซื้อ อันนี้08อันนี้38ครับเอารวมกันมันถือครับ นี่ครับ ลูกน้องมันเขียนไว้ฝาห้องนี่แหละเป็นที่ทำงานครับ เป็นหม้องเฮ็ดงานอยู่ข้างนอก ครับไปเบิ่งนำกันครับ ชัดเจนเลยครับชัดแจ๋วเลยเลข เห็นชัดๆเป่งๆในตัวบักใหญ่เลยครับ ครับ ถ้าเบิ่งแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าขอให้ทุก เบิ่งนำกันครับ ครับมาเบิ่งนำกันครับ โอ้เลขชัดขนาดครับเห็นบ่ครับ5 5เนี่ยเห็นบ่ครับออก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 ว่าซั่น579ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดบ่ครับ หรือ529บ่ครับ มีขีดข้างล่างคล้ายๆเลข2นะครับแต่ว่าคล้ายๆเลข7ล่ะ379บ่หรือ พู้นออกออกว่าซั่น อยู่คอตัวใดครับอยู่คอ โอ้ชัดอีหลีครับเลขครับ เห็นบ่ครับ โอ้ ออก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 ว่าซั่น บ่เก้าก็ห้าเนาะครับ379ถ้ามีผู้ใดเห็นตัวใดก็อย่าลืมเม้นมาบอกกันเด้อครับ ลองออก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  เห็นชัดแล้วเนาะครับ อยู่คอเหมือนสิเป็นเลข5กับเลข3ครับตรงคอ คันลองออกออกออกปานนี้กัน เอาครับแค่นี้แหละเนาะครับเนาะ ผู้ใดเห็นตัวใดอย่าลืมเม่นมาบอกกันเด้อครับ แค่นี้ก็ โชคไผดวงมันครับเพื่อเห็นบ่คือกัน ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆโชคดีโชคดีสวัสดีครับ